สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ถ้าจะว่าวันหยุดเลยก็บ่แม่น แต่ก็เป็นวันหยุดนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ผมก็ย่างออกมาจากโลตัสนะครับ ย่างออกมาหารถ จักจอดรถไว้หม่องใดบ่จำก็บ่ได้ ย่างมาก็มาเห็นรถแล้วครับ มอไซค์คันสีขาวนี่แหละ ย่างเข้ามาก็สิพากันขับรถ ตอนนี้ออกจากโลตัส จะไปหากินข้าวข้างนอกนะครับ พอได้มอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดแล้วครับ เปิดสวิตช์ขับรถ ตอนนี้ก็กำลังจะขับรถออก แต่ให้คนข้างหลังจับกล้องให้จักคราวซะก่อน พอขับรถออกมาจากโลตัสมื้อนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อนเด้ครับพี่น้อง ขับออกมาจากโลตัสแล้วก็มาเจอถนนเส้นใหญ่ รถก็ติดหลาย ติดหลายคัก เห็นบ่ เขาปิดอุโมงค์ มันก็แล่นได้อยู่เส้นเดียว เทิงขับรถ เทิงแดดฮ้อน เทิงรถก็ติด สั่วจะไปฮอดเซ็นทรัลยามใดบุนี่ กำลังจะขับรถไปเซ็นทรัลนะครับ ไปหากินข้าวซะก่อน สนุกว่า ตอนนี้ผมก็ได้มาฮอดเซ็นทรัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ย่างเลาะๆ มาแล้วก็ย่างนำก้นเพิ่นไปนะครับ เจดา สาวบ้านบ่อแก้ว เพิ่นก็ใส่กางเกงลายทำทายคักแท้เด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ส่วนผมนี่ก็ย่างนำก้นนะครับ ระหว่างย่างก็รอส่องแว่นส่องไปซะก่อน โอ้ย หล่อคักหลายพุ้นน่ะ ใส่แว่นตาใหญ่เบิ่มเทิมเลย เสร็จแล้วก็พากันย่างไปเข้าลิฟต์แล้วครับ พออยู่ในลิฟต์แล้วก็เลื่อนลงแล้วครับพี่น้อง จักยามใดบ่นี่ สั่วสิฮอด เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ กดลิฟต์ผิดชั้นก็ยังว่า พอมาฮอดชั้นแล้วก็เปิดประตูออกเป็นศูนย์อาหารเซ็นทรัลแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ส่ายกล้องย่างเข้ามาเหลียวเบิ่ง โอ้ย แปนไม้ลาย บ่มีฮอดคน <laughs> คนเงียบๆ ตอนนี้เป็นยามเช้านะครับพี่น้อง คนบ่ค่อยหลายปานใด นี่ก็เป็นร้านอาหารครับ อยากกินหยังก็เลือกเอาเลย ส่วนผมนี่ก็มาเห็นข้าวหมูสามชั้นทอดกระเทียมครับ ผมก็สั่งเอาหมูสามชั้นทอดกระเทียมนี่แหละจานหนึ่ง ส่วนเพิ่นก็เป็นคนจ่ายนะครับ ของผมมีหน้าที่สั่งแล้วก็กินอย่างเดียว <laughs> อันนี้ผมก็ได้แล้วครับ เป็นหมูสามชั้นทอดกระเทียม เสร็จแล้วก็ย่างไปหาหม่องนั่งได้ทีนี่ พอโต๊ะแล้วก็กำลังย่างไป เพิ่นก็เอาเกาเหลา เพิ่นสั่งเกาเหลาตัวครับ อยู่ในถ้วยนะ มาวางซะก่อน ผมก็เอามาวางนะ วางโป๊กลงไป เตรียมตัวที่จะกิน เป็นจั่งใดครับ เป็นตาแซ่บบ่ ย่างไปผมก็ไปเอาซ้อนกับส้อมอยู่ครับ คนละหม่องเด่นกันเนี่ยครับ ซ้อนกับส้อม ผมก็จับเอาซ้อนแล้วก็ส้อมแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำร้อนแล้วทีนี้ฆ่าเชื้อซะก่อนเด้ สะอาดดีคือหยังนี่ มาส่องเบิ่งก็ โอ้ย แวววาบคักหลาย สะอาดดีขนาด สาวดาลาวก็ถามแหละครับ ว่าซื้อน้ำอยู่ทางใด ผมก็ซี้ไปทางพุ้นแหละครับ พุ้นนะ ขวดน้ำอยู่ทางพุ้น จ่ายเป็นเงินสดหรือสแกนก็ได้ ส่วนผมก็เตรียมตัวที่จะกินนะครับ ก่อนจะกินก็ขอถอดแว่นตาจักคราวซะก่อน อันนี้ก็มาส่ายเบิ่งเป็นจั่งใดครับ เป็นตาแซ่บบ่กับข้าว ก่อนจะกินก็ซดน้ำซุป ยกทั้งถ้วยนี่แหละครับ มันจะค่อยคักค่อยแซ่บ ได้ที่แล้วผมก็ตักน้ำจิ้มใส่ซะก่อน คนโคกเล็กโคกเล็กโคกน้อยโคกเล็กน้อย ก่อนจะกินก็โชว์ให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งซะก่อนครับ น้ำลายไหลนำกัน แล้วผมก็งาบเข้าไปในปาก โอ้ย แซ่บหลาย ช่วงนี้ขอกินข้าวไปเรื่อยๆ ก่อนเด้อครับพี่น้อง พากันชมไปเรื่อยๆ ซะก่อนเด้อ ก็จั่งซี้ล่ะครับ ก่อนจะกินผมก็โชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ละคำ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนี่ก็เป็นข้าวสามชั้นทอดกระเทียมเด้อครับ มาเบิ่งของสาวดาเพิ่น เพิ่นสั่งหยังมากิน เพิ่นสั่งข้าวขาหมูตัวครับ เพิ่นสั่งข้าวขาหมูแล้วเพิ่นก็เอาน้ำซุปมาเทใส่กับขาหมู แล้วเพิ่นก็คนๆๆใส่กัน เปียกม้อยจ้อย ข้าวขาหมูเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นลืมน้ำจิ้มเด้ บัดนี้เพิ่นก็งวกๆไป เพิ่นก็สิย่างไปเอาน้ำจิ้ม ซั่วจะกินได้ก็ยังว่า ลืมนั่นลืมนี่อยู่ ก็ย่างไปเอาน้ำจิ้มอยู่ตรงชั้น ระหว่างช่วงที่ลาวตักน้ำจิ้ม ผมก็เอาช้อนเดเข้าไปใส่ในจาน ตักขาหมูขอบข้าวมาซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้อง <laughs> ซั่วจะตักขึ้นมาได้ เพิ่นก็ย่างเข้ามาพอดี แต่ก็บ่เป็นหยังดอกหว่า ลาวก็ให้กินคือเก่านั่นล่ะ ผมก็ตักเข้ามาใส่ปาก มาโซ่มากิน โอ้ย ซิบเข้าไปแซ่บขนาดเด้อครับ ข้าวขาหมูนี่ มาเบิ่งสาวดาลาวกินข้าวขาหมูเด้อครับ ลาวก็คนแรกคนแรกตักเข้าปากขาหมู โอ้ย แซ่บขนาดเด้ลาวก็ได้ ส่วนผมนี่ก็มานั่งแซ่บคือเก่าล่ะครับ กับข้าวกระเทียม สามชั้นทอดกระเทียม แต่ละคำก่อนที่จะกิน ผมก็บ่ลืมโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ผมก็งาบเข้าปากกินเข้าไป บ่แซ่บคือขนาดครับพี่น้อง ใส่ผักนำก้นเข้าไปนี่ โอ้ย คักหลาย ช่วงนี้ก็เบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนเด้อครับพี่น้อง ผมก็ซดน้ำซุปไป โอ้ย คักขนาด ลื่นคอ <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ กินจนหมดจานครับพี่น้องผม หมูสามชั้นทอดกระเทียม โอ้ย แซ่บคักขนาด ผมก็ตักเข้าไปในถ้วยเกาเหลา ได้ไก่มาตอนหนึ่งครับ ตอนบักใหญ่พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บหลาย ส่วนสาวดาลาวก็กินข้าวขาหมูลาวเนี่ย บ่ทันได้หมดอยู่ ของผมหมดไปแล้วจานหนึ่ง ผมก็ได้ตอนไก่ตอนบักใหญ่จากถ้วยเกาเหลามา ก็จะมาทำการซดแซ่บๆครับพี่น้อง พอดีมันก็เหลียวเบิ่งอยู่เด้ มันคำตอนใหญ่ มันสิเข้าปากกูได้บ่วะ พอเบิ่งแล้วผมก็งาบปากออก ยัดเข้าไปครับพี่น้อง โอ้ย คำบักใหญ่แล้วแซ่บหลายขนาด พอกินไปกินมาแล้วบ่อิ่มเด้ บัดทีนี้ผมก็งวกไปเห็นข้าวขาหมูแล้วครับ ก็ว่าสิย่างไปเอาอีกจักจานหนึ่ง พอเหลียวเบิ่งแล้วผมก็ลุกขึ้นมาสั่งเลยครับ ผมขอข้าวขาหมูเพิ่มอีกจานหนึ่งครับ ส่วนแม่ค้าลาวก็ โอเคได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงรอของผมก็มาถ่ายกล้องเบิ่งข้าวขาหมูนี่แหละครับ เบิ่งขาหมูแล้ว โอ้ ขาบักใหญ่เลย ขาใหญ่หลาย ไข่ก็เต็มถ้วยอยู่พุ้นน่ะ ยังมันเป็นตาแซ่บคัก ของผมก็ได้สั่งเป็นข้าวขาหมูเพิ่มอีกจานหนึ่งครับ เอาเป็นจานละ 80 บาทนี่ก็พอละ เท่าจานใหญ่หลายมันก็สิกินบ่หมด แม่ค้าลาวก็ว่าเอาที่สบายใจเลยจ้า ลาวก็ทำการจับขาหมูล่ะครับ จับขาหมูมาแล้ว ลาวก็กระดูกมันออกซะก่อน เอามาฮอดแล้วลาวก็สิฟาด เปะ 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 เลยสับ โปก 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 หอบใส่จานให้ผมแล้วครับทีนี้ ใส่ไปลงไป ผมก็ได้มาแล้วครับ ข้าวขาหมูเพิ่มอีกจานหนึ่งครับ ผมมากินนี่ก็ชื่อจานที่สอง มาฮอดแล้วผมก็ทำการนั่งอยู่ ข้ามมากินโคกเล็กโคกเล็ก โชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะกินนี่ผมก็ได้ตักน้ำจิ้มมาใส่ซะก่อนล่ะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว ผมก็ตักมาใส่แล้วก็คนโคกเล็กโคกเล็ก ก่อนจะยัดใส่ปากก็อ้าย โชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เบิ่งแน่พู้นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บครับ อร่อยปากลำบากตูดนะครับ คำนี้ บักพริกหลายคัก <laughs> ช่วงนี้ก็เบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปแซ่บซะก่อน ผมขอตัวไปแซ่บซะก่อนครับ หมดแล้วครับพี่น้องผมก็กินนี่ก็คนโคงแรกโคงแรกจากคำสุดท้ายก็มาใส่ยำยำยำโอ้ยมันแซ่บหลายเด้อข้าวขาหมูนี่ก็ใส่เข้าไปคำสุดท้ายเป็นไข่ต้มก็โอ้คักขนาดคำบักใหญ่ครับกินเข้าไปก็แซ่บขนาดซดน้ำซุปเป็นถ้วยเลยครับพี่น้องมันแซ่บรองคอหลายขนาดเด้อ พอกินเสร็จแล้วผมก็ตามด้วยกระดาษเช็ดชูเช็ดปากเช็ดคางจักหน่อยรองน้ำลงจักหน่อยมันค่อยบ่ได้ติดคอตัวครับพี่น้อง เส้นซาเช็ดน้ำแล้วผมก็มานั่งซาเบิ่งป๊าดทำไมมันกินหลายแท้เนาะต้องว่าสองจานสำหรับคุณนายดาเพิ่นก็กินแค่จานเดียวแล้วครับผมซาดไปถึงว่าสองจาน พอกินอิ่มแล้วผมก็มานั่งถ่ายหน้ารอๆให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เตรียมตัวใส่แว่นจะไปแล้วล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อครับย่างออกมาจากผมก็มาเห็นร้านขายของขนมแบบยุคโบราณนะครับยุค90น่ะนะ ใส่กล้องเข้าไปโอ้ไม่ได้ของเป็นแซ่บโคราครับพี่น้องตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยผมเห็นแล้วผมคิดพ้อตอนสมัยเป็นเด็กน้อยครับแล้วก็มีหมากฝรั่งพร้อมเด้ หมากฝรั่งนกแก้วนะที่เราเคยกินเรายามเป่าปล่อยลูกโป่งแตกใส่หน้าเต็มหน้านะครับพี่น้องที่มันดึงออกยากๆออกจากห้างเรียบร้อยแล้วผมก็มาถึงหน้าบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องจะขับมอไซค์มาตั้งแต่ตอนใดบุนี่โผล่เปิดมาฮอดหน้าบ้านเลยก็ยังว่า <laughs> พอมาฮอดหน้าบ้านผมก็ทำการเข้าไปในบ้านไปเปิดกุญแจแต่เบิ่งเลยครับพี่น้องพอเปิดประตูเข้าไปนี่ นายลูกสาวกับลูกชายผมโผล่ออกมาแต่ว่าไอ้ตัวสีขาวน่ะออกมาบ่ได้เด้อครับ ตัวใหญ่หลายตัวนี้กินอ้วนหลายออกจากช่องบ่ได้ก็ต้องเปิดประตูให้เพิ่นแล่นออกมาพอเพิ่นแล่นออกมาเพิ่นก็ดีใจหลายเด้อครับพี่น้องแล่นไปแล่นมา บ่ว่าผมสิไปไสมาไสเวลากลับบ้านมานี่เพิ่นก็สิแล่นมารับดีใจแบบนี้ตลอดแหละครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็น
นั่งนอนเอาเนี่ย
อีกภาพหนึ่งครับที่น่ารักน่ารัก
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง
เวลาผมกลับมาบ้านก็สิเป็นแบบนี้ประจำแล้วครับแต่ละมื้อแต่ละเว็น
กระโดดโดด โดดไหม โดดไหมโดดไหม
สำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมนำแน่เด้อครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ